Grace Apinpitcha สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็คืออ่ะพูดก่อนว่าตอนนี้เป็นเวลาหลังเลิกเรียน ซึ่ง
เกดก็ได้ทำการเปลี่ยนชุดแปลงร่างแปลงโฉม
ถูกต้องเปลี่ยนชุดทุกอย่างเรียบร้อยเพราะว่าวันนี้ใส่ชุดยูวาแล้วแบบ
แล้วมันร้อนมากอ่ะ
มันร้อนผ้ามันแข็งมันอึดอัดนั่นแหละ ซึ่งเกรซก็ทำการทิ้งคอมทิ้งทุกอย่าง
ไว้โรงเรียน
ไว้ที่โรงเรียนทั้งหมดแบบ
แต่ว่าอะไรวันจันทร์เตรียมสอบไหม วันจันทร์สอบติวไหม
ใช่วันจันทร์ต้องสอบแต่เกรซไม่ติว ไม่เดี๋ยวติวแหละเอาสมุดกลับมาแล้วฝากไว้กับเพื่อนนะคะว่าตอนนี้มาแค่กระเป๋าตังค์
ถ้าตอนเนี้ยเราจะห่างไปห่างมาเพราะว่าถนนประเทศไทยอะเสาเยอะมากงงนี่ก็ต้องเดินกลับไปก็ต้องเดินกลับมา
อ่ะ ต้องให้แบบท่านชัชชาติมาแก้ เขาแก้อยู่ปะ
เขาแก้อยู่
ใช่เขาแก้อยู่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ BTS ช่องนนทรีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปสยาม แต่ว่าวันนี้มันจะน่าจะเป็นคลิปที่ยาวนานอ่ะมันไม่ใช่แค่เรากับแพทที่มานะคะ มันก็มี
เกตค่ะเกต
ดีนค่ะ แล้วก็มีใครอีกนู่นเขากระจุกกันอยู่ตรงนู้นนะคะ
ใช่อะ
คือเอาจริงตอนแรกตกลงว่าจะไปกัน
สาม
3 คนตอนที่นี้มาวันสุดท้ายมันก็งอกงอกงอกขึ้นมาเป็นแก๊งคณะขบวน
สาม ใช่ แล้วก็แบบ แต่ว่าพวกเราแบบนอนคอนโด
สุดยอด
ใช่ก็
แค่สาม
เพราะว่าคอนโดเล็กมากไม่พอแน่นอน ถ้าจะแบบไปขนาดนี้
วันนี้ไปสยามไปทำอะไรบ้างเนี่ย
เตรียม แผนคือไม่มีอะไรเลยนอกจากถ่ายรูป
ถ่ายรูปกินข้าว
แดดดี้ แล้วก็กินข้าวค่ะอ่ะก็เดี๋ยวไปขึ้น BTS กันค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังไปสยามนะคะ สยาม
สยามไว้
ถึงสยามแล้วชาวคณะเฮ้ย อย่างแรกเราจะไปไหนกัน ไปจองคิว
ไม่หาอะไรกินอ๋อไม่ใช่
แดดดี้ เพราะว่าคิวน่าจะเยอะนะคะก็
ใช่ เดี๋ยวที่ไม่มี
อ้าวงั้นก็ ยังไงก็ได้เดี๋ยวค่อยไปถกเถียงกันอีกทีแล้วกันค่ะ จุดมุ่งหมายแรก E2D House ไม่รู้จะซื้ออะไรมาเดินก่อน
ภาพ
แต่ละคน
เดินแบบเดินไปแบบไม่มีจุดมุ่งหมายมากตอนเนี้ย
ไม่วางแผนอะไรเลย แล้วตอนนี้ถ่ายรูปก็คือไม่รู้แล้วว่าจะไปหรือไม่ไป
จะได้ไปเออใช่เหมือนไม่ไปแหละ
อ่ะ station แรกคือห้องน้ำมาเสริมสวย
ถ่ายแค่ตอนนอน คือจะปล่อยผมแต่ก็แบบกระไรอยู่
คือที่สองไม่ใช่หรอ station แรกมันคือ
ถ้าปล่อยผมก็คือจะแบบ
ผมมัน
ไอจูดี้เอ่ย
เดี๋ยวเราไปไหนต่อ
แกท่อนี้สวยทำไมสวยจังเปลี่ยนชุดอยู่คนเดียวเลย
สวย ใช่เพราะมันสบายมากใส่เหมือนชุดนอนอะ
จริงเหรอ อันนี้ก็สบายนะเว้ย ทุกคนเราลืมชุดนอนมาเพิ่งเห็น จะไปนอนคอนโดเพื่อนแต่ลืมเอาชุดนอนมา
ก็ นี่ก็เดี๋ยวไปลองหาซื้อดูก็ได้
ใช่
ไป ก็ใช้เวลาในห้องน้ำไปประมาณเกือบ20 นาทีแล้วนะ คะ
Finish look ไง finish look คือสุดสุดไม่ต่างกันเลย
มันไม่ต่างเลย
จริงเพราะว่าไม่ได้แบบจัดเต็มไง
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แต่ก็
ไม่ได้ไปเจอใครคะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาโผล่กันอยู่ที่ลีโดนั่นเอง เพราะว่าเมื่อกี้ไปแดดดี้แล้วลืมถ่ายแต่ว่า คิวมัน 20 นาทีก็เลยขี้เกียจรอแล้วก็มาลีโดแล้วก็หาทางเข้าไม่เจอ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ตู้อะไรนะ photo booth ที่มันเป็นแบบ เราก็เลยจะมาถ่ายกันนะคะ ที่เราเลือกเป็นแบบนี้ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ สีชมพูอ่ะเห็นไหมนี่สีชมพูอันนี้นะคะ ก็ ต่อคิวรออีกคิวเดียว ไปไหนต่อคะ
ไปดูตุ๊กตาแป๊บหนึ่ง
ตุ๊กตา Care Bear นะคะ
ตุ๊กตายา
ไปลุย
ถามว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ไงค่ะ
โซนของเล่นฮะหรือเปล่า
น่าจะ ไม่รู้อะไม่รู้จริงๆตอนนี้คืออะไรจุดหมายเวอร์อะ
เลยจุดหมายมันมีจุดหมายแต่ไปไม่ถูก
เออมันใช่มันมีจุดหมายเออ
กินละหนึ่งนะคะคนนี้
แก แต่พี่เขาบอกว่าไม่มีพวงกุญแจ
อ้าว งั้นกลับไปวิคิด ทุกคนดู มันน่ารัก มันน่ารัก เรา จะซื้อไปจริงๆ
ดีปะ
ใช่ไหม คิดอยู่เพราะว่า
น่ารัก
แค่หน้าผ่อนไม่รู้ดิ แบบใส่อย่างอื่นก็ได้
แต่ 590เท่ากับไอ้เดดดี้เลยอะ ไม่ใช่ได้นะ
ดูหัวมันไม่ไหวรับไม่ได้
เธอมันนะฉันเรียกว่าอะไรกัน น่ารักอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เราก็มาเจอพี่โฟนั่นเองเนาะก็คือ เคยเจอเมื่อนานมากๆมาก่อนม.1ตอนนี้
มหนึ่ง
กี่เดือนแล้วนานมากกี่ปี น่าจะถึง แต่ก็ ขอบคุณค่ะ กำลังกลับคอนโดนะคะ ก็คือ
สภาพ
สภาพไม่ไหวแล้วแต่ละคนคือแบบ
กรุงธนบุรีนะคะ
ปัญหาใหม่ของ
ฝนตกหนักมาก
เดี๋ยวให้ดูว่ามันตกขนาดแบบไม่กอดฟ้าถล่มทลาย สภาพทุกคนคือตอนนี้ตีนมันชุ่มฉ่ำ เป็นไงสภาพ
สภาพนี่แผ่น สภาพจ้า อะไรเอ่ยชุ่มฉ่ำแฉะ
ตีนค่ะ
พวกเห็นซีบีไฮแน่
คือแบบมันชุ่มฉ่ำจริงๆตอนนี้เหยียบคือแบบมันมีน้ำปุดๆออกมา
จริงใช่เหมือนกันคือฉันก็อยู่หวาน ก็หนาอยู่นะแต่กว่าจะแห้งนะ
ประเด็นคือตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะกินอะไรกัน
ไม่รู้ว่าจะกินอะไร
อันนี้คือสิ่งที่เราจะสั่งกันแล้วแชร์กัน3คน นี่อาหารมาแล้ว น่ากินไหม น่ากินแหละ
น่ากินมากแล้วก็เยอะมากในเวลาเดียวกัน
ยอดแต่ว่ากินน้ำหมดไปแล้วครึ่งแก้วเพราะหิวมาก <laughs> หิวน้ำไม่ใช่
ให้ดูความใหญ่คือแบบเทียบกับมือก็คือ ไม่ก็ใหญ่มาก แต่จุดๆนี้คือ กินกันเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ มันไม่ยุบสักที มันเยอะมาก
บริการห่อกลับบ้านไหมคะ แต่มันเติมเส้นได้อีกนะ
เติมมาเถอะพอ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านเสื้อผ้านะคะเพราะเกรซลืมเอาชุดนอนมาคือแบบอยากได้ชุดนอนแต่มันไม่ได้มีชุดนอน ก็เลยต้องหาอะไรใส่สบายๆนะคะ <sighs> ไม่ไหวแล้ว ทิชชู่เสบียง ทุกอย่างพอ
พร้อม
เจอกันที่คอนโดค่ะ ไม่ไหวแล้ว ยังไงตอนนี้ทำอะไร
โอ้ย พาเรากลับตู้เซเว่น
คือแบบมันกดทีละหลายหลายอันมันกดไม่ได้อะมัน
มันโง่เองแหละ
เอาสิอะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่คอนโดกีเรียบร้อยแล้ว สภาพแต่ละคนคือไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วจริง
ก็เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำกันทุกคนก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาเจอกันตอนกลางคืน นี่กลางคืนแล้วนะ
แล้วมา ตอนเกือบเช้า
ดึกๆนั่นแหละ อยากจะรู้ใจเธอ
รู้ใจเธอ
ฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจะมือด้วยกัน ก็ยังคงฝันว่ามีสักวัน ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเมื่อกี้ รู้สึกเริ่มง่วง เหมือนเหนื่อยทั้งวันมา ถ้าจะ นั่งเล่นกันอีกแบบนึงนั่งคุยหรือแบบ แกอาจจะน็อกไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ คอยติดตามแล้วกันน็อกนอนเนี่ยดูเลื่อยแล้ว <laughs> ดูสภาพเกทุกคน ไปนอนดีกว่าทุกคนฟังแล้ว อีกแป๊บนึงแหละ เช้าอีกวันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้ว
ทำไมเมื่อคืนไม่หลับต่อเมื่อคืนเธอหลับอ่ะเธอน็อกไปเลยอ่ะ มันไหน
สภาพไม่ไหวมากแต่ละคน ก็ตอนนี้กำลังถกเถียงว่าจะกินอะไรกันนะคะ
Potato Corner แหละแต่ว่ามันสั่งยังไงเพราะว่าคือแบบมันสั่งเป็นได้แต่ว่ามันแบบถ้าโปรโมชั่นมันจะคุ้มกว่าป่ะ
แต่ว่ากดไม่เป็นไง ต้องให้แบบ โดยปกติแม่เป็นคนกดให้ ไปมั่วกันค่ะ เรียบร้อย Potato Corner กินเป็น อาหารเช้าตอนบ่ายโมง
อืม
บ่ายโมง
เธอฉันสั่งไก่ทอดแต่ได้ข้าวไก่ ไปทะเลคุ้นเคยแสบปากอ่ะ เมื่อวานกินบอนชอนคือแบบปากพอง โดนลวก ลวกไก่โดนปะ
ไม่รู้
จริงเหรอของฉันรีบกินไป
อ่ะตอนนี้นะคะเกดก็เปลี่ยนชุดอะไรเรียบร้อยแล้ว ส่วนตอนนี้หลับอีกรอบแล้วตื่นอีกรอบนะคะ ก็คือ
เฮ้ยมันน่าเป็นไงวะน่ะ อ๋อ รอไอเกสแต่งตัวไง
ก็เดี๋ยวเราจะ ไปสยามต่อเกตคนเดียว เพราะว่า จะไปหาหมอสิวนะคะ ก็
จะให้สองคนนี้ไปไหม
ไปปะ
ไม่นอนอยู่แล้ว ไม่ไหวดูสภาพดิ
ค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย vlog นี้อยู่คอนโดเพื่อนไม่ทำอะไรเลยจริงๆ นอนกินนอน
จริงเอ้ยแต่มันสนุกนะ นั่นแหละ
ควรไปจริงๆอะบ๊ายบาย